สุดท้ายก็ติดหล่ม นะครับ สลิงบ่มี
เอาผาหนาดตั้ม
สลิงไม่มีครับผม เออไปเอามา ติดหล่มครับ เนื่องจากข้าวหนักเกินนะครับผม หลบหลบ หลบรถมอเตอร์ไซค์ด้วยก็เลย ติดหล่มครับ เกือบลงคลอง เดี๋ยวผมต้องไปเอารถไถก่อน เดี๋ยวไปเอารถไถก่อนนะครับ ท่อหรือเปล่า
บัวมันเลื่อยไปอยู่หน่อยนี่
เดี๋ยวไปเอารถไถก่อนครับ เนื่องจากรถขนข้าวติดหล่ม รถไถก็จอดอยู่ปากทาง รถไถจอดอยู่ปากทางครับ ต้องไปเอา มาดึงครับ เพราะข้าวก็เต็มคันรถอยู่ ข้าวเต็มอุ้มอยู่ไอ้เต็มรถอยู่ น้ำก็เยอะคนก็สูบน้ำออกจากนาเนาะ เออ เราเดินรถเกี่ยวเข้าไปประมาณ เกือบกิโลนะครับผม ผมต้องมาถอดเทรลเลอร์ เดี๋ยวต้องมา จอดมอไซค์ไว้นี่ก่อน อึ๊บจอดมอไซค์ไว้ข้างคลองก่อนนะครับ เพราะว่า ต้องเอาเทรลเลอร์เอ้ยต้องเอารถ ต้องเอารถไถไปลาก รถขนข้าว ขอบคุณครับผม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันครับ รถจอดอยู่นู่นครับ